ว้าวไปเราเป็นคนของช่วยมีอย่างให้คนซอยบ่อุ้มยายย้อยลงมา <laughs> พี่ไหนก็มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วนะคะ FC นะคะ มาแล้วมาแล้ว
ครับ
คุณแม่สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วคนอะไรรู้บ้างพี่ชิด
ครับ
ไม่กินข้าวแล้ว
เอาอย่างลงแน่นเนี่ย
อ๋อ
เออพี่เจตเอาอย่างลงแน่นเนี่ย
ลงมาหมดเลยนะคะอะไรอะไรก็ลงมาหมดเลย
เดี๋ยวเอาตามาก่อน
จ้ะมาหนู
กระตามาก้อนห้อยคักแท้
ดึงให้ก็ตามมา
ว่ามันขาดบ่ได้เลยบ่
ขาดบ่ได้เนาะ
มาแม่หนูดึงให้
กระตามากระตามากเออขาดบ่ได้เลยนั่นน่ะ
มาขาเอาอีแม่ขาออกก่อน
เอาอีแม่ลงมาก่อน
แม่ขาออกก่อน
เออกระตาหมากได้เอาลงแน่นอน
มา
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นทางการครับผมสวัสดี
ค่ะมา
ครับ
ครับ
ยังในบ่
โอ
ไม่กระเท่ากัน้มาก
โอ้ไม่ขันเท่าด้วย
โอ้มีไม้เท้ากายสิทธิ์ด้วยอ้าแจ๋ว
ไวปะ
โอ้โหไม่ธรรมดา ไม้เท้ากายสิทธิ์
เฮ็ดจังไดธรรมดาล่ะเนาะ
เออ
มา
เอาคือบ่เติมน้ำให้อ้ายนะครับ
มา
การเติมจังได
เอาก็เติมแล้วเหรอเนาะ
เนี่ย
เอาบัตรมาเขาก็จังเสียบจังคนอยู่จังเสียบจังอันนั้น
อ๋อมา3 คนบ่
สามคนเท่านี้ล่ะ
อ๋อค่ะ
มาสามคน
อันนี้คนนี้นะคนน้าน้องสาวคุณแม่
โอ
อ๋อ้ แม่สวัสดีค่ะเอาได้กระตาหมาค่ะ
ครับผม
FC
เอาว่างไว้ก่อนเด้อกระตาหมากแกของเราหายเด้อ
นั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนคุณแม่นะ
เศร้าเมื่อยดากก่อน
มา
คุณนางชิงชาผมก็ได้คุณนะ
โอ้ยมันมาตรฐานอยู่บ่
ว่า ไม่สิตัวเล่น
ว้ายมาตรฐานแล้วเนาะ
เป็นยังไงฮะตีนฮะ
เฮ้ยไหน
เดี๋ยวเอากล้องมาตั้ง
หายหรือเปล่า
เมื่อคืนไปวัด ไปเมินอีกเจ็บอีก
โอ้
เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ยายย้อย
คุณยายย้อยก็ยิ้มเก่งจริงๆนะคะ
จ้า
FC นะคะ
ยายยิ้มอีกแล้วนะคะ
อันนี้คนนี้นะครับนี่เคยไปบ้านเฮาอยู่อันนี้ก็เป็นแม่พี่บ่เคยไป
เป็น ไอ้ผู้ดำๆนี่ ผู้ดำๆนี่บ่เคยไป
เจ้าสิมาเว้าค่อยๆเนี่ยบ่ได้เด้
เออมันต้องแปดหลอด
เจ้าคุยกับแม่ค่อยเจ้าเว้าค่อยๆบ่ได้เด้
โอ้
มันต้องแปดหลอดคือกัน
ต้องเว้าดังๆต้องเว้าดังๆว่ะ
เออ
ใส่แมะโหลเลยบ่
ยายย้อยยายกลับเด้อ
เจ้าเว้าค่อยๆแม่ค่อยบ่สนใจ
ขอบคุณทั้ง 216 ท่านเลยนะค
ต้องแบบนั้นต้องแบบนั้น
แม่
ะ
แม่ย่อย แอชิดสมกับเป็นแม่เจ้าเถอะเนาะ
วัน
ใช้ผัวฝรั่งเฮานั่นสั่น
โอ้ยเอามาบ่ได้คืดนี่คอดนี่โก
มันคือหอดนิโก
เดี๋ยวถามพี่ชิดให้
หลาย
ผิดแผนผิดแผนแม่แบบเนี้ย
นะคะว่า นะคะ กินเพชรบอเนาะนะคะ
ผิดแผนแบบนี้แม่บอกว่าถ้าแม่ไปแล้วแม่สิเอาผัวฝรั่งมาฝากดอกลูกว่า
เอาข้าวโพดมาต้มสู้กันกินเลยเด้อ แม่มาต่อย
ผิดแผนแล้วจ้า
ผักหวานเนี่ย
รู้ละค่ะอยู่ถามแม่ย่อยเอาผัวฝรั่งมาฝาก
บ่เอาแม่มันล่ะผัวฝรั่งเอาแม่นผัวนี่โกคือเก่า
คิดฮอดนี่โกคือเก่าอ่ะแม่ มาแม่กอดคอหอมแก้มโลดบ่
ผักติ้วดอกผักติ้วก็มี
โอ้ยเอาแล้วนะคะแม่ย้อย
แม่ย้อยนะ
คือเปล่ามาแน่แล้วมื้อนี้
คือเห็นอยู่ในคลิปใส่ผัว
บ่ได้มานำบ่
ว่าอันแม่ย่อยเอาอีหยังมาฝากป้าแตน
นิโกเด้ใช่แม่
นี่โกมาบ่ได้ดอก
บักหอยอันนี้
โอ้บักหอยบ่
ย่านหมู่ลักเฮียนหนี
โอ้ทีรักให้ผักหวาน
โอ้
ย
ย
เฮ็ด
อะ
ผักหวานนี่เหรอ
คักปานนั่นแล้วบ่รักดอก
เอา กระทุงนี่เด้ผักหวานไหม
นี่เดี๋ยว บักหอยอยู่ในอันกระตานอ๋อ
ข้างล่าง เนี่ยเขาห่ออยู่
อ๋อ
ในกระตังเอาที่รัก
นี่เด้ในห่อนะ
อ๋อ
มาฝากป้าแตน
นี่ละนี่ละห่อ
เย็นบ่แม่เฮียนเฮ็ดแล้วเย็นบ่ใส่ฝาเพดาน
นี่บักหอย
เย็น
แล้ว
ปาด
เย็น นอนรับดีปัญญา
คักคัก
ลมบ่พัดทีวีบ่แม่
บ่
หักปัญญังบัดนี้
ครับปัญญา
เออแก้ว
ยิ้มดีขนาดเลย
เย็นดีปัญญา
เออ
คุณแม่มายิ้มดีขนาด
สิมาอยู่จากมือนี่
อ่า
ข้าวสาร
ข้าวสารเบิด
ข้าวสารเบิด
เข้าสารมาห้อย
ข้าวสารเบิดโอ้ ย
FC ข้าวสารหมด
เอ้ยหนูสิมาเอาอยู่เฮือนมาให้
ข้าวสารหมด
มาเติมเรื่อยๆเลยนะ
ซั่น
สิอยู่จังมือ
เออ
ข้าวสารเบิด
ข้าวสารเบิด
เบิ้งกระสอบข้าวสารมันก็
มันก็สิบ่หมดแล้ว
คอยเบิ้ง
เอามาเติมเอามาเติม
แม่
บ่เบิดแล้วคันลูกค่ะเต้าเอามาตืมได้มันก็ว่าเบิดคือว่าล่ะ
อีก
บ่ต้องเอามาตืมก็ได้ตื่นเช้ามาแม่ย่างไปกินกับหนูบ่หมดแน่นอน
บ่ได้เมื่อเชื่อแล้ว
<laughs>
บ่ได้มือ
เนาะ เมียจักเที่ยบอกก็สั่น
เออ
ถ้าเมื่อพร้อมกันผัดไปเฮ็ดเฮือนแม่นั่นเด้
เอ้า ก็สิ
อ้าว
เอา
ว่าคือทอดผัวนิโกติ
อดเอา
โทรหากันเอาโทรหากันฮัลโหลฮาลาเอา
โทษก็ว่าเป็น
โทรบ่เป็นบ่เป็นหยังให้คนแถวนี้เขาโทรให้
เออ
เออ โอ้ยกระสอบกระสานก็เป็นตาฮักขนาดไหนเขาว่าสิใส่แบบนี้ใส่กระสอบเอาใส่ถุงมาซะ
ตัว แมน
เออ
ภาษาสีมัน
อยู่ในบ้านค่ะ
มีคำถามจ้ะ ไม่ใช่อยู่ในบ้านค่ะเป็นยังไงเมียนเฮือนเมียนซ่านให้แล้วหัน
อู้แป้นนี่ว่ะ
ไม่เนาะถู
ห้อยเมียนแล้วบ่แปลนก็บ่แม่นตัว
อ่า <laughs> ทั้งเมียนทั้งถู
แต่ว่าอยู่ กำลังสิมาโทรบอกว่าเฮ้ยเขาไปเมียนเฮียนไหนก่อนเด้อ
อ่า
เดี๋ยวสิมา
เดี๋ยวยายมายายสิได้กวาดอีกอ่า
แม่บอกว่าข้าวสารหมดคือสิบ่หมดเนาะค่ะเนาะ
บ่เบิดง่ายหรอกเนาะเอามาเติมเรื่อยๆแม่นบ่
แม่น
อ่า
เพิ่นยันเมียบ่มาโดดนะมึงเท้าเอาข้าวสารไปเท้า
อ่า
บอกสองเที่ยสามเที่ย
อ่า
พูดหน้าหดว่าคอยเสียเอาดอกเด้อเขาจันว่า
บ่แม่นบ่แม่นเราย่านบ่ได้กินบ่
บ่แม่นยันเมียมาโดน
เขา
อ่า
ยันเมียกลับเร็วนะ
อ่า
โอ้
ห่อข้าวสารให้พร้อม
สีเขาให้พ่อ
เออที่เราไอ้พ่อ
สีเขาให้พ่อ แม่
คือสิให้อยู่โดนจ้ะเนี่ย
แม่ ขอโทษเพิ่นให้เงินแม่มาบ่นี่
บ่ให้แม่ก็รักเอาตัว
อ่า
แม่เห็นเงินดูแม่ก็รักเอารักเอาพันหา
เอา คือตอนไปภูเก็ต
รักเอาวันหา
คือให้หลายอยู่แหม
ให้หลายกันเหลือกลับมาทำเก่า
บ่
บ่ได้ใส่เงิน
บ่ใส่ บ่ใส่
บัดที่นี่แม่ก็เลยมาขึ้นพ่อใหญ่
ไปเตาให้เด้เนาะ
ขึ้นมา
แล้วก็ลักเอาคือเก่า
ก็รักเอาคือเก่า
บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีนะ
โอ้
บัดมือเมื่อแล้วมันก็บอกว่ามีเงิน
อ่า ว้า
โคตรโพ่เลยว่ะ
พ่อเอาให้เพิ่นเด้มื้อนั้น
เออ
บ่ฮู้เลยว่ามีเงินถ้ามีเงินไปเบิด
เนาะแม่เอามีเท่าใดก็เอาไปหมดซะเพิ่นว่า
มีอันด้วย
เติมน้ำเติมน้ำ
เติมน้ำเติมน้ำ
เออน้ำตกเพิ่นนี้นี่เด้บ่ได้เด้ เพิ่นมักฟังเสียงน้ำตก อืม
บ่เปลี่ยนก่อนบ่เปลี่ยนบ่ได้เนาะ
หลายมือบ่ย้ายมาอยู่ย้าย
บ่ได้ยินดอกเจ้าว่าค่อย
ก็ดัง
เออ
อ้า
ยิ่งแล้วแม่ข่อยยิ่งแล้ว
สารหมดเพิ่นว่า
ต่อ
เจ้าจะขึ้นเสียงเท่านั้นนะ
ต่อ ต่อเว้าต่อไป
อัน ยายมาหลายมือบ่จ้า
จักสิหน่อยหรือสิหลายข้าวสารเบิด
ข้าวสารเบิด
สารเบิด
ลุงจิมมี่
โอ้ย
คันตักมาเติมกะสิบ่เบิดกะสิบ่ได้เมียตัว
ก็สิบ่ได้เมื่อแล้ว
เออ
อยู่โดนเติบ
อันนี้เอาลงมาแซ่ไว้ยังมันตาย
อยู่โดนๆได้ยายอยู่ไปเก็บเห็ดเพาะกับชุหนู
มุ้ย
โอ้เจ้าสิกี้เจ้าเสียแล้วเกียร์ติเจ้าสิเกียร์เจ้า
เจ้าสิเกียร์เล่าบ่
เกียร์แล้วบ่
โอ้ย
โอ้บอก
เออ
บอกผิดบอกถูก
ไปใกล้ๆนี่แหละ
เจ้าเสียแล้วอันให้เรากี่ข้อ
เพิ่นลงปลาเด้เจ้าเพิ่นสิได้ยินสิห้อง
อ้าว
สำคัญน่ะตรงที่ว่าสิได้ยิน
แม่น
เอาไปหาเลี้ยงใส่เจ้าของ
เจ้าเสียแล้วไปน้ำเจ้าสิหาเรื่องให้เจ้าของกันเนาะ
ลำพังไปเกียร์นี่สิบ่ปานใดอะนะ
แมนประธานเราหลง
เอิ้นหานี่
แมนเอิ้นหา
มันสิยากนะกดตอนเอิ้นหานี่แหละเนาะ
บ่กล้าไปน้ำคือเก่าแล้วหูหนวกก็ย่านเอิ้นบ่ได้ยินคือว่า
ผูกเชือกไว้เลย
โอ้ยเนาะ
อยากกันซื้อเอาตัวเนาะ
เรียบร้อย
ย้อมผมดำเลย
นะคะ
ไผยอมผมดำให้แม่
ดีใจนะนะคะยายย้อยมาแอบเห็นตัวจริงแล้วค่ะนะ
ผู้
คุณแม่นิสัยดีมากอารมณ์ดีมากนะคะ ของฝากเยอะแยะเลยนะคะ
ผมกลายเป็นสีดำแล้ว
มีหอยด้วยผักหวานน้
หรือว่าเป็นน้ำทะเล
แม่ แม่จำเพิ่นได้อยู่ว่านี่นั่นเพิ่นไปเฮ็ดบ้านน้ำเฮาอยู่เด้
เอาไปเฮ็ดปากปิดปากไว้ที่จับ
แล้วทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
เปิดแม่บ่ต้องจำ เดี๋ยวสิร้อยเอาข้าวสารมาให้
ญาติแม่
ที่ไปได้เมื่อ